สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มางานบุญที่อำเภอนางรองพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ วัด วัดโคกกระสังหนองกกครับหนองกก <laughs> อ่ะ รถกระบะเครื่องเสียงน้องปกติก็มีแถวภาคกลางแต่วันนี้มาโชว์ที่วัดนะครับแน่นจุกกระพือ โอ้ใช้ ไทเกอร์ครับนะ รถโตต้าไทเกอร์แล้วก็ สร้างอย่างนี้ก็ประหยัดดีน้องประหยัดประหยัดแบบไม่ต้องใช้รถใหญ่อ่ะ นี่เป็นคันที่สองน้องเป็นอ่าอิสุนะครับอิสุมังกรทอง เออดอกสิบห้าหกดอกเลยนี่ ถือว่าจัดนะซับวูฟเฟอร์ โอ้นี่ก็เดินทางมา ไกลครับไกล <laughs> สำหรับ ขายอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับรถบรรทุกหรือว่า รถดำรถพ่วงนะครับ จัดให้ เออ นี่เป็น เอส เจ็ดร้อย นะ เอ๊ะวันนี้จะเปิดไหมนี่ เปิดโชว์ไหมนี่ <laughs> ช่างยุทธน้องโพ จัดมากครับสิบสองล้อน้องสิบสองล้อ หล่อมาก อ่ะ เอ๊ะรถคันนี้คุ้นๆนะ ก็ถ้าเปิดนี่ เปิดมาก็จะมี อุปกรณ์ตกแต่งหมดนะครับ เกี่ยวกับรถบรรทุก รถดำรถพ่วง อ่ะ กระจกนาซา ชุดแต่งโครเมียมอะไรมีหมดนะครับ อันนี้ก็ บุญประสานเคยถ่ายอยู่ครับนะนี่อยู่โซนบุรีรัมย์นะพี่น้องนะ ก็รอทีเดียวสำหรับคันนี้ อืม สีออกสีบรอนซ์นะอ่ะ ก็ว่ากันไปรอรอ สวยๆแรงๆนั้นเดี๋ยวไปดูรถสไลด์หน่อย โอเคเสียเล็ก <laughs> อ่ะรถสไลด์เสียบอยครับนี่ โอ้ รถสไลด์เสียบอยครับ อ่ะ <laughs> อ่ะรับ โยกย้ายรถทั่วราชอาณาจักรนะครับเบอร์นี้เลย นี่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สี่แล้วก็ศูนย์ แปด สี่นะ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ ติดต่อได้สี่สิบแปดชั่วโมงเลย อ่ะ นี่ครับรถสไลด์ อ๋อเสียโดมก็มาครับเสียโดมเอา เอาวิตเตอร์มาวิตเตอร์มา วิตเตอร์โอ้ช่างเอียวเอียวลั่นทุ่ง อ่ะช่างเอียวนี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยอาบน้ำครับเพราะว่าฤดูฝน สวัสดีครับสวัสดีครับช่างเอาเจอช่างเฮ้ยขโมยของวัดนะ ไปเอาสิอ่ะ โอเคเอาผู้ใหญ่ก็มานี่ มีน้ำบ้วนปากไหม มีน้ำบ้วนปากวะ โอเค เอฟ เอ็ม สอง พี สามร้อยแปดสิบพี่น้องสามร้อยแปดสิบพลังมาเสียโดมครับเสียโดมก็แกจะขาย หรือว่ามีทรายครับนะมีทรายมีหินมีหินปล่อยนะครับแล้วก็มีรถขุดด้วย วันนี้มาช่วยงานวัดนะครับ กับ วิเตอร์ ห้าร้อย เอฟ เอ็ม สอง พี ไม่ใช่ ทู พี บ่ <laughs> ทู พี สอง พี ก็คือกันเลยน้อง <laughs> ยูโรสามครับนี่สามร้อยแปดสิบรอครับ โอ้ช่างเอียวถอด ช่างเอียวถอดกางเกงไว้ตรงนี้ครับนี่ <laughs> ดีครับ ช่างเอียวไม่ค่อยจะอาบน้ำช่วงนี้หน้าฝน จอดหางไว้ครับ อ่าก็ถือว่ามาช่วยงานวัดงานบุญพี่น้อง พงศกรจัดให้ครับ โซนประคนชัยนี่โด่งดังพี่น้อง นะครับ วัยรุ่นพันล้านอ่ารอครับรอ อ่ะ เสียตินก็มาครับฟุโซโปเกส เออเอาปูนมาสิบเออสิบกระสอบนะครับสิบกระสอบเทเลอร์รับจ้างทั่วไทยกัน อ่ะ ซีรีส์ห้าสายแข็งบุรีรัมย์ อู่ยงเจริญโอ้ นี่ก็หล่อครับนะ แต่ละคันหล่อนั่นเลย อืม แล้วก็มี นี่เด็ดเลยพี่น้องเด็ดจริงๆ หกล้อดำอีแตนอีแตนดำนะครับ ดีมาก เนี่ยแล้วก็แต่งอ่ะ หล่อๆนั่นครับ อ่ะ เจ้าของรถบ่เนี่ย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวจะรดน้ำมนต์แล้วก็ เป็นงานบุญวัดนะครับ โซนนางรองอ่ะ เออคันนี้ก็จ้าบแล้วเนี่ย แต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยอ่ะ อันนี้ก็หล่อเนาะนะสองสี่ จัดว่าหล่อเหมือนกัน ก็เอาให้พี่น้องได้ชมกันครับนะชมกันว่า มีรุ่นไหนบ้างครับที่ หรือว่าแบบอย่าง เดก้านะครับหรือว่าโรโบคอป หรือว่าจะเป็นฮิโนอิสุนะครับมิซู ก็แต่งกันยังไงให้หล่อนะครับ หล่อแล้วก็บางคนก็ชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่ แต่ก็อยู่ใน อยู่ในกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มอ่ะ วันนี้ถือว่า ใจบุญกันทุกคนนะครับมาช่วยงานบุญกันงานวัดกันนะ เดี๋ยวไปดูรถช่างเอียวหน่อยอ่ะ อยู่ข้างในนู่นพี่น้อง อ่ะ รอไหมเอา โอ้ นี่มันเสื้อแดงนี่
ข้าวยังอ่ะ
<laughs> เจออ่ะ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงหรอก
กิน กินแต่เช้าแล้ว อ่ะเจอเสียตินครับกับชายบ้านนา ไปไหนไปด้วยกันชายบ้านนา นะ ลิกอปูนลงแล้วชายบ้านนาฝนจะตกแล้ว เปียกดิ
เดี๋ยวเขาก็ไปเข้าเองแหละ
ดออ่ะ นี่ครับ อ่ะรอมากครับคันนี้ อันนี้อ่าว่ามา
เวลาตัดออกมาทำไมถึงเป็นใบตอง
เออ
ใช่ไหม
เออนี่ยัง
ทำไมเขาไม่เรียกว่าตัดใบกล้วย
ใบตอง
เออพอตัดมาปุ๊บเป็นใบตอง
อ่ะแล้ว
<laughs> อะไรอะ อะไรอีก
แล้วถั่วเขียวล่ะ
ถั่วเขียว
อ่า
ถั่วเขียวเวลาหว่านออกไปถึงเป็นถั่วงอก
อ่าทำไมไม่เรียกถั่วเขียวล่ะ
นั่นเลยทำไมไม่เรียกถั่วเขียวเนี่ยงงไงตอนนี้แหละ
อ้าว อ้าวเหมือนกันเลยใช่ไหม
เออเอาคลึกคลื้นกันไปครับ
โอ้มีสาวๆด้วยพี่น้องอ่ะ
เออไป
นี่รถสวยเดี๋ยวไปดูสาวๆไหม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนเดี๋ยวจะเขามีเจ้าของนะอย่าไปยุ่ง เดี๋ยวชายบ้านนาจะ ดังหัก
ถึงนครครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคันนี้พี่น้องเอ้ย เอา
โอ้ย
โอ้ยโมแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละเขาไป
กนุยคันนี้สุดยอดเลยครับนี่นะดูไฟสิครับโอ้โห
ได้ครับ
อันนี้ขนาดสูบเดียวนะดูใส่หินนี่ครับ อ่า
อินคุก ใส่อ่ะ
อันนี้เครื่องเครื่องแดงครับ
รอ
อี เอช เจ็ดร้อย
ท็อปแท็บก็มาครับ ใช้จิก้ามาเลย แบกดำมาโอ้เนี่ยรถช่างเอียวน้องช่างเอียวสามหกศูนย์ นะครับสามหกศูนย์นั่นครับอ่ะ รอๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เอ จะมี <laughs> จะมี อ่ะโอ้นี่ เอ็น พี อาร์ นะ อดีตเคยแรงเคยเลาะนี่
ไหนไหน
เอ็น พี อาร์ นี่ อันนั้นร็อก นี่ เอ็น พี อาร์
อ๋อถอดกันชนแบบดูให้แบบหลงใช่ไหม
ไม่อันนี้
หลง
ดูดูดูหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อหม้อเล็กนะ
ฮะ
ไอ้วางวางอะไรมาเนี่ย ยัดยัดอะไรมาเดิมเดิม ยัดยัดโบไหม กี่ตัวแปด แปดตัว <laughs> อ้าวแล้วอ่า <laughs> C ซี บี ดี อ่ะหรือ ซี บี จี อะ เดิมเดิมนี่ ขายไหมขายไหม ไม่ขายโอ้เอฟหน้าหลังอะเกียร์เกียร์อะไรเกียร์ร็อกบอ
เกียร์เราก็เต้นในนี่แหละ
ได้ได้ได้ครับที่ เอ็น พี อาร์ น้องโอ้ก็ นี่ทำสีชมพู ปีนี้ทำเงินมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยัดจิฟฟี่มาด้วยเหรอ จิฟฟี่ครับนี่โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับชุดเล็กนี่อ่าเฮียตั้ม
อ่ะ
เอาไปเปิด ใช้บ้านนาไปเปิดเปิดห้องเขาดูดิเปิดเปิดเปิด
ฮะ
อะ
เอาไปรีวิวถังน้ำมัน
อ๋อไม่ต้องเลยนี่อ่ะโทษเด้อยกสูงหน่อยอ่ะบอกว่าเป็นยังบอกเป็นยัง ติ๊กเกอร์อยู่ในรถเดี๋ยวมา
ตามคนดังหน่อย
อ่ะ โอ้ถังน้ำมันนี่สั่งจากไหนนี่ เมียนมาปะ
ที่เขมรก็มี
ดีครับเอ่ออันนี้ ใช้น้ำมันอะไรนี่รถนี่ ฮะอ๋อใช้เบนซินนะ นึกว่าใช้น้ำมันจิ้งเหลน
เก้าห้าเก้าห้าเขาใช้เก้าห้า
บรรลัยนะ อ่ะโอ้นี่ โอ้ใช้ของนอกเลยครับนี่ เอ้เขาล็อกไว้นี่ ซ่อนเด็กไว้ไหมเนี่ยเปิดให้ดูครับ โอ้
อันอันนี้อันนี้คือของใน อันนี้คือของนอก
ครับครับครับ โอ้กว้างดีดิ
ไหน
นี่ก็ถึงจะเก่าแต่ว่าแต่งครับ
โอ้ร้อยสิบห้าเนาะใช่
นอนได้ครับ
ใกล้จะมีแอร์อ่ะ
โอ้หนูเออยู่ข้างบนไม่น้องนู่น โน่
โอ
โอ้
ยไอ้นั่นเปิด
้ นี่พัดลมอ่ะ
ลมข้างนอกเข้า
ก็สวยครับสวย ฮะ เท่าไหร ว่ามา
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทนะ
เดี๋ยวจะไปชนร้าน
โอ้ อ่า อ่าเดี๋ยวเอเดีย
โอ้ยตาย
สี่สิบห้าครับเนี่ย สี่สิบห้าหมื่น สี่สิบห้าหมื่น
เดินตามคนดังครับผม
เล่มทะเบียนพร้อมอ่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
โอเค อ่ะสิบสิบวันนาทีแล้วน้องอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสั้นๆไม่ได้หรอต้องยาว